สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย Amazon นะครับ กลับมาอีกแล้วของ oatonline.com นะฮะเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon แล้วก็หลักสูตรที่นี่นะฮะเรามีเครื่องมือชี้เป้านะชี้เลยว่าอะไรขายดี แล้วก็บอกด้วยว่าไอสิ่งที่เราจะขายเนี่ยเราควรจะใช้ keyword อะไรสำคัญมากนะฮะถ้าเกิด keyword เราไม่ดีเนี่ยลูกค้าก็หาไม่เจอนะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะภาพไม่ต้องเซ็นกันเลยเพราะว่าผมว่า บางทีเพื่อนๆดูไปก็ยังงงเลยมันกล่องอะไรวะ <laughs> ธุรกิจนี้นะครับ ranking นะฮะอาจจะหลุดไปเกือบหมื่นเหมือนกันนะ แต่ถึงจะหลุดไปเกือบหมื่นนะครับ ประเด็นคือ มันไม่หลุด 20,000 30,000แล้วมันยังขายดีอยู่ คือหลุดไปช่วงหนึ่งเห็นไหมแล้วมันก็กลับมาต่อนะครับ แล้วก็อยู่ในเฉลี่ย rank อยู่ประมาณสัก700-800นะครับซึ่งปัจจุบันนะฮะ rank อยู่ที่ 320ถือว่ากลับมาอยู่ ช่วงดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ผมเจอจากเครื่องมือ Jungle Scout นะครับ เครื่องมือเนี่ยเจอที่ ranking 349 นะครับ แต่ว่า Data ของ Amazon เนี่ยเวลาส่งให้ข้อมูล Jungle Scout มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้างนิดหน่อย อย่าไปซีเรียสยังไงก็แล้วแต่ถ้ายังไม่หลุด 2-3 หมื่นถือว่าขายดีนะครับ ธุรกิจนี้นะครับเป็นเหมือนกระป๋องเอง เพราะฉะนั้นราคาขาย 13.99 นี่ผมว่าโคตรดีเลยนะ แล้วก็ค่าประมวลเฉลี่ยเนี่ยเขาขายได้ประมาณวันละ100กว่าชิ้นนะครับ ขายได้ถึง 51,000 ดอลลาร์ โอ้บ้าไปแล้วนะฮะ 51,063 ดอลลาร์นะครับ ถ้าประมาณการนะฮะ 30 บาท แต่ตอนนี้ 32 แล้วเนาะ 1.5 ล้าน ยอดขายดีพอสมควรเหมือนกันนะครับ ไปวิเคราะห์ต้นทุนเลยนะฮะ ไอกระป๋องนี้นะฮะ เอาไปทำอะไรนะครับ ขาย 13.99 นะ ค่าธรรมเนียมมันหนา เพราะฉะนั้นตัวนี้จะโดนยังไงก็ไม่ได้ 2 เหรียญกว่านะครับ 3.3 นะ 3.31 แล้วก็ 15% ของ 13.99 ก็ตกประมาณ 2.1 เหรียญ ออกมาเป็น Amazon เนี่ยโดนประมาณ 5.4 นะครับ เราก็ได้ประมาณสัก 8.6 จริงๆ ถ้าเราเข้าใจนะ ผมว่ากระป๋องเนี่ยหาในเมืองไทยได้เลยนะ ไม่ต้องไปอาลีบาบาจีนก็ได้นะครับ แต่อ่ะนะ เราก็ไปดูหน่อย ที่อาลีบาบานะครับ ป้องเนี่ยกระป๋องเหมือนกันเลยเห็นไหมคล้ายๆกันเลยนะครับ ซึ่งก็ร้านนี้ก็น่าเชื่อถืออาลีบาบาลิงก์ที่โอ๊ตจัดให้เพื่อนๆเนี่ยก็คือเราคัดมาแล้วนะว่าร้านที่แบบดูน่าเชื่อถือแล้วก็ซื้อได้อะไรเงี้ยครับ เขาประกาศขายแค่ประมาณ 15 บาท แล้วก็สั่งขั้นต่ำ100กระป๋องเอ้ยมันก็โอเคอยู่นะ แล้วก็นี่ ร้านนี้สุดยอด 3 ปีแต่ขายมาแล้วถึง 300 transaction นะครับ โคตรสุดยอดอะบอกเลยนะ เอาอยู่ครับ บอกเลย เอาอยู่ ต้นทุนเอาอยู่อาจจะฝั่งต้นทุนเอาอยู่แล้วนะ ต่อไปเรามาดูเรื่อง keyword หน่อย สินค้านี้นะครับ มี keyword ประมาณการทั้งหมด 730 keyword แต่ถ้าใช้ได้จริงๆ ผมว่าสัก 400-500 keyword นะครับ แล้วก็เทรนมีขึ้นมีลงเฉยๆ แต่ว่าคนหาอาจจะไม่เยอะมากนะ ไอ้ที่ผมดักมาเนี่ย 4,800 นะครับ แต่ว่า key ของมันเนี่ยหมื่นกว่า ก็เป็นกลุ่มกลางๆนะครับ คู่แข่งไม่เยอะมาก แต่อ่ะเราไปดู keyword ที่เป็น keyword ค้นหาเยอะสุดนะฮะ คู่แข่งประมาณ 10,000 นะครับ ranking นะฮะ ถึงแม้จะมีหลุด มันก็ไม่หลุด 30,000 เนาะ 30,000 ยังขายได้วันละ 11 ชิ้นเลย นี่คือ per day นะฮะ จริงๆผมจะบอกว่าเวลาเราทำ Amazon จริงๆนะ สินค้าที่เราขึ้นไปเองอะ ขายได้วันละ 2-3 ชิ้นนี่โคตร happy แล้วครับ จริงๆ เพื่อนๆ อย่าไปคาดหวังเว้ยเราต้องทะลุเนี่ยวันเดียวเราต้อง100 ชิ้นมันยากมากจริงๆ คืออารมณ์เหมือน คุณจะไปเอเวอเรสต์อ่ะนี่เอเวอเรสต์เนี่ยวันละ300 ชิ้น เดี๋ยววันนี้ไปดอยสุเทพก่อนนะฮะดอยสุเทพก็ประมาณ5 3 4 5 ชิ้น แต่ว่าเราขึ้นดอยสุเทพหลายๆเขาไง เรามีสัก30ดอยสุเทพคุณก็มีกำไรหลักแสนได้ ง่ายกว่าเยอะนะไปเอเวอเรสต์นี่เดี๋ยวเผลอๆตายกลางทางด้วยก็มีนะเพราะมันต้องลงทุนสูงนะ โอ้อย่าเสี่ยงเลยบางคนบอกให้ไปซื้อรีวิวอะไรอย่างเงี้ย จะไปเอเวอเรสต์ไงตายกลางทางหมดงบไปหลายหมื่นเป็นแสนละไปไม่รอดผมว่า งบประมาณการเนี่ยไปดอยสุเทพนะขายได้วันละ 3-4 ชิ้นนะฮะแต่ว่าประมาณการขึ้นดอยสุเทพสัก30 รอบมี30 product กำไรหลักแสนเข้ามาได้อย่างนี้ง่ายกว่านะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะ ใน keyword นี้นะครับมีคนหาถึง 77,000 ถือว่าโตพอสมควรเลยนะครับ คู่แข่งหมื่นแต่คนหา 77,000 ใน Google นะครับแล้วก็ จริงๆกราฟก็สวยนะฮะ peak มากในช่วงเดือน December นะครับโตขึ้นทุกปีเหมือนกันนะครับ ไปดูใน Google Trend สวยงามครับขึ้นแจ่มแมว อ๋อแล้วไปดู keyword ที่ผมหามานะคนหา 4,890 ก็ตีเป็น 5,000 นะ แต่คู่แข่งจาก 11,000 ลดลงมาเหลือ 4,000 keyword สำคัญยังไงถ้าเรามี keyword ดีๆนะฮะไม่แน่คู่แข่งเหลือหลักร้อยได้นะครับแล้วผมบอกเลยว่าที่เราเจออย่างเงี้ยเราเจอตั้ง730 keyword เดิมที่ผมบอกอาจจะใช้ได้สัก 400-500 keyword รับรองมันมี keyword หลักร้อยแน่นอนและนั่นแหละจะทำให้คุณขายได้แล้วผมบอกเลยเราไม่ใช่ฝรั่งเราไม่มีทางรู้ครับ Jungle Scout เนี่ยแชร์มาให้เราหมดแล้ว ชีวิตเรานี่แบบโคตรจะง่ายอ่ะสินค้าขายดีก็บอกมา keyword ก็บอกมาเหลือแค่ลงทุนอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวไปคุยเรื่องการลงทุนนิดนึงเอ้ยเมื่อกี้ก็คุยแล้วนี่หว่ามันชิ้นละประมาณ50เซน15 บาทอ่ะ10กระแป๋งก็150ค่าส่งไปไม่ถึงพันชิ้นนี้ นี่คืองบการลงทุนของเรานะที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำก็ โอเคนะหากระป๋องขาย <laughs> หากระป๋องขาย Amazon นะฮะ ใน keyword นี้นะครับ ranking ก็มีหลุดหน่อยจะดูนะ rank 50,000 ก็ยังขายวันละชิ้นนะโอ้ก็ยังโอเคอยู่ถ้าทำจริงนะ แต่นั่นแหละเราถ้าเกิดเรามีงบประมาณจำกัดนะครับตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้เลือกเป็นสินค้า เกรด A อาจจะเป็นเกรด B อะไรเงี้ยแต่ผมว่าลงทุนไม่สูงไงก็น่าเสี่ยงอยู่นะครับธุรกิจนี้น่าเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ คำนี้นะฮะพอมันน้อยลงคำแรกมัน 77,000 ถูกไหมคำนี้เหลือ 18,000 แต่คู่แข่งเหลือ 4,000 แหละมันก็โอเคอยู่แล้วก็ มันก็เจริญเติบโตนะ เห็นไหม November ถึงพฤศจิถึงมกราเลยอ่ะ เห็นไหม ทุกปีเลย ปีล่าสุดก็โตขึ้นนะครับ ก็น่าสนใจพอสมควรเหมือนกันนะครับ Google Trend ก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะฮะ keyword นี้และยังมีทั้ง 400-500 keyword นะครับ ให้เพื่อนๆไปพิจารณาและในการลงทุนนะฮะ 15 บาท ก็โอเคนะ จริงๆอ่ะสำหรับเพื่อนๆสมาชิก Amazon นะครับ ต้องการเฉลยแจ้งมาเลย keyword 2020 EP 061 โค้ด 620121 ครับ จะได้ลิงก์นะฮะ keyword 2ตัว ลิงก์ alibaba 1688 เอ้ย ผมหา 1688 ไว้ด้วยเหรอ ลืมฮะ แค่ไปแนนมาจะดูทีวีนะฮะ กระแป๋งจีนนะฮะ โอ้ย กระแป๋งจีนนี่ก็โคตรถูกเลย นะฮะ 2.5 หยวนนะฮะ สั่ง 10 กระแป๋งก็ 25 หยวนเท่าไหร่เนี่ย กดเครื่องคิดเลขเด้25 หยวนนะครับ 25 ถ้าลงทุนสัก 10 กระป๋องนะครับ 4.6 นะ 115 บาท เมื่อกี้ 150 อันนี้ถูกลงไปอีก โอ้ บาทไปแล้ว แต่ยังมีเยอะเลยนะครับ ใน 1688 นะ เพื่อนๆลองไปหาได้นะครับ นะ ก็ น่าสนใจอยู่ นะ จัดมานะครับผมนะ ก็ขอเฉลยมาได้ และจัดไปผมว่าตัวนี้น่าสนใจลงทุนน้อยดี นะ ไม่เป็นไรถึงแม้จะเป็นเกรด B บวกอะไรเงี้ย แต่ผมว่าก็น่าเสี่ยงนะ ก็โอเค น่าสนใจ อ่ะ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Amazon นะครับ เรามีเครื่องมือ Jungle Scout นะฮะ แพลตฟอร์มที่จะช่วยคุณเริ่มต้นอย่าง Amazon แบบง่ายดายชี้เป้าสินค้าขายดีแล้วก็ keyword นะครับ แล้วก็ถ้าคุณไปสมัครเองนะฮะขำๆปีละ 25,000 26,000 27,000 แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ แต่เรียนกับ oatonline วันนี้นะฮะ เรียน Amazon แบบจับมือทำนะฮะ บวกแชร์เครื่องมือ 1 ปีมูลค่า 9,000 บาท ตัวแชร์เฉพาะตัวแชร์เครื่องมือ 1 ปีนะครับ มันไม่ใช่มีแค่ JS นะ มันมีทั้ง JS Merchant Word แล้วก็ AdWords นะครับ 3 ตัวนี้ปีหนึ่งผมเสียประมาณ 70,000 กว่า จ่าย 9,000 บาทใน 1 ปี แถมอีก 3 ปี แบบโคตรคุ้ม หรือถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่กล้าที่จะจ่าย 9,000 นะฮะ เราก็มีแบบ 3 เดือนนะฮะ เดี๋ยวต้องลงเรียนด้วยนะครับ 3 เดือนในราคา 3,500 6 เดือนในราคา 5,500 นะครับ แล้วก็วันหลังถ้าเกิดจะแชร์ 1 ปีก็จะแถมอีก 4 เดือนเหมือนกันนะครับ โปรอื่นๆ ebay Amazon ไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะครับ แล้วก็หากต้องการคุยกับเรารายละเอียดต่างๆนะฮะ จะเป็น Basic eBay Amazon หรือหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้าที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com คลิกเพิ่มเพื่อนสีเขียวๆได้เลยนะครับ หรือไปที่ไลน์ของคุณนะฮะ เพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยโอ๊ตออนไลน์ก็ได้ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0888611616 และทิ้งท้ายนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบช่องสไตล์นี้ใน YouTube นะฮะ สอนหาเงิน สอนหาของขายออนไลน์ ฝากขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะครับ ฝาก Subscribe ช่อง oatonline ไว้ด้วยนะครับนะก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รู้นะครับ แล้วก็เรามีช่องทางอีก 3 ช่องทางนะฮะที่ทำบ่อยๆ ก็คือ Facebook Fanpage oatonline นะครับ แล้วก็ Instagram oatonline แล้วก็ Twitter oatonline ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆ เล่นช่องทางไหนยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ